นี้ เราก็จะรอชุดที่สองนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทอดไม่ต้องนานนะคะพลิกกลับไปกลับมาเพื่อเอาความกรอบนะคะ นี่ ใครเคยทอดกล้วยทอดมั่ง <laughs> ย่าบอกว่าย่าเคยทอดกล้วยทอดอ่ะนี่มาทอดหมูแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆกินง่ายๆสไตล์บ้านพี่ศรีนะคะ เอาทานเล่นก็ได้เอาทำเป็นกับแกล้มก็ได้พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณแมวนอนกินตระกูลแมวนะคะพี่ศรีเอิญตระกูลแมวนะคะขอบคุณมากค่ะตระกูลแมวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณตระกูลแมวขอบคุณคุณปู่ขอบคุณคุณย่าขอบคุณน้องดา ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษขอบคุณคุณพรพร เมียปู่เมียปู่พุ่นนะ <laughs> ขอบคุณยายจอยด้วยนะคะขอบคุณยายจอยน้องดา แล้วก็อีกหลายๆคนทั่วบ้านฮังกรีนะคะแล้วคุณภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆคิดฮอดแต่กอดบ่ได้คุณบัวคนสวยจ้า มาทอดหมูกับสีบานจ้า คุณบัวจ้าคุณบัวร้องเพลงเพราะนะคะพี่ๆเพื่อนๆตีห้าตีหกก็ไม่หลับไม่นอนนะคะ ดูตำราตั้งตีห้าตีหกพุ่นนะแต่คุณบัวร้องเพลงจนตีหกบ้านเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะทอดไม่นานนะคะหมูบางแป้งบางแบบนี้นะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆสีเปลี่ยนแล้ว ถามว่าหมูสุกไหมหมูสุกแน่นอนค่ะนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเอาออกเลยเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว พอเดี๋ยวเอาออกมาข้างนอกถ้าเขาเย็นเขาก็จะมีสีเปลี่ยนสีก็จะเข้มขึ้นนะคะ นี่อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะรวมกัน โอ้โหพี่ๆเพื่อนๆแล้วใครที่จะทำเห็ดนะคะเอาเห็ดทำแบบพี่สีได้นะคะ นี่ โอ้แบบนี้เลยเราก็จะปิดเตานะคะพี่เพื่อนๆเราก็จะปิดเตา เราก็จะรอให้เย็นนะคะ อันนี้ชุดที่สองนะคะพี่เพื่อนในนี้ชุดที่สองใครที่ไม่มีกับแกล้มนะคะเย็นนี้เตรียมนะคะเตรียมนะคะ อ่าสวัสดีจ้าคุณศรีบ้าน love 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 นะคะคุณหนุ่มพรคุณนุ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอสศรีบานหนึ่งเก้าสามนะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆเราก็จะจัดจานกันเลยนะคะ พอได้มาเราก็จะจัดจานกันโอ้โห นี่ พี่ๆเพื่อนๆพอพอเราทอดเสร็จแล้วนะคะสีเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ตอนนี้คนทอดเหงื่อไหลใครย้อยนะคะ เพราะว่าอากาศที่ลำปางเวลาหนาวหนาวมากเวลาร้อนร้อนมากนะคะ นี่ การทำอาหารการไลฟ์สดต้องทำให้เห็นเห็นแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนเพื่อนใครที่ทอดหมูไม่เป็นนะคะ มาดูบ้านพี่สีได้นะคะ ทอดหมูให้น่ากินจะทำเป็นกับข้าวจะทำเป็นกับแกล้ม ตอนเย็นนี้ลูกหลานเลิกโรงเรียนมา ไม่รู้จะทำอะไรให้ทานนะคะ นี่ค่ะ ทำหมูแบบนี้ให้ทานได้เลยนะคะ นี่อันนี้ยกแผ่นแบบนี้เลย นี่ พี่พี่เพื่อนๆแล้วน้ำจิ้มจะเอาอะไรล่ะคุณ Sribal โอ้โห นี่ค่ะพี่เพื่อนเพื่อน นี่โอ้ยคอพับคอเวียง นี่ค่ะพี่พี่เพื่อนๆเห็นไหม หน้าตาน่าทานมาก แล้วน้ำจิ้มของเราล่ะคะนี่พี่พี่เพื่อนๆใครที่ชอบน้ำจิ้มไก่ ใช้น้ำจิ้มไก่เลยใครที่ชอบซอสใช้ซอสเลยใครที่ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พี่สีชอบน้ำจิ้มไก่นะคะแบบนี้นะคะพี่พี่เพื่อนๆ พี่พี่เพื่อนๆก็จะได้ นี่ค่ะ หมูทอดอร่อยอร่อยหมูคลุกแป้งทอดแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะใช้เวลาไม่นานแต่พี่สีหมักหมูไว้สองวันนะคะพี่เพื่อนๆใช้เวลาทอดไม่นานดูวิธีทอดบ้านพี่สีใครที่ ทอดหมูไม่เป็นนะคะดูบ้านพี่สีได้นะคะเรามาทอดกันแบบง่ายๆกันเลยนะคะ